หก คนดังเต้นเพลงซานซานานา เรียกได้ว่าทำถึงมาก หน้าผมจัดเต็มลีลาท่าทางการเคลื่อนไหวสมจริงน่าสนใจ
जारी पवन, जारी पवन, सन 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 नन, जारी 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 पवन।
ประหนึ่งหลุดออกมาจากดินแดนภารตะทำเอาคนชอบยอดวิวทะลุล้านเลยค่ะ คนที่ หก พิงกี้สาวิกา มืออาชีพก็ยังคงเป็นมืออาชีพเสมอ ไม่เคยผิดหวังเลยที่รับชมและติดตามมานาน โดยเฉพาะไวรัลนี้ ที่ต้องบอกเลยว่าพิงกี้คือที่สุดสวยมาก สมกับที่ไปแจ้งเกิดในบอลลีวูดมาแล้ว จริต inner คือสาวอินเดียชัดๆ
आकाश है कोई प्रेम कवि, मैं उसकी लिखी कविता।
กว่าจะได้แต่ละช็อตก็เล่นเอาพิงกี้ถึงกับเหนื่อยเลยทีเดียว ยอมใจในความพยายามสร้างสรรค์ผลงานดีๆเลยค่ะ คนที่ ห้า บิววราพร อินฟูสาย beauty เจ้าของฉายาโพนี่เมืองไทยที่ลุกขึ้นมาสะบัดแปรงแต่งหน้าเป็นสาวอินเดียครั้งแรกบอกเลยว่าสวยฉ่ำมาก ถ้าไม่ดูรูปโปรไฟล์กับแคปชั่นคือนึกว่า import มาจากแดนภารตะกันเลย
जारी पवन, जारी पवन, सन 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 नन।
โดยเบื้องหลังก็ใช้เวลากับการถ่ายทำไปกว่า เจ็ด ชั่วโมงเต็ม มีพี่ธนินสามีสุดหล่อคอย support ทุกอย่าง ทุ่มเทกันขนาดนี้ไม่แปลกที่ยอดวิวจะพุ่งรัวๆ ตอนแต่งหน้าตอนเต้นว่ายากแล้ว แต่ที่ยากกว่าเห็นจะเป็นตอนลบ makeup และถอดเครื่องประดับนี่แหละค่ะ คนที่สี่ นัทนิสามณี ตัวแม่ตัวมัม สวยแบบไม่มุสาวาปึ้ง ลีลาการสะบัดแปรงไม่ต้องพูดถึงเพราะจึ้งมากอยู่แล้ว เป็นคนไทยคนแรกๆที่กระโดดขึ้นเทรนด์ฮิต makeover เป็นสาวอินเดีย แต่งเสร็จก็สวยเหมือนเทพส่งมา เป็นคลิปที่นัทบอกเลยว่าแต่งหน้าง่ายไปเลย เมื่อเจอเพลงกับท่าเต้นเข้าไป ใช้เวลาถ่าย สี่ ชั่วโมงเต็มๆค่ะ คนที่สาม มีนพีชยา นี่ก็เป็นเจ้าแม่ TikTok ที่ไม่พลาดสักเทรนเลยจริงๆ ล่าสุดก็ลุกขึ้นแต่งเทรนอโซกา makeup trend กับเขาบ้าง สวยออร่าจับไม่น้อยหน้าใครเลย feel เหมือนสะใภ้ต่างชาติแต่งเข้าประเทศอินเดีย แวบแรกที่แต่งเสร็จก็ทำเอาหลายคนบอกนึกว่าอัมพัชราภา
जारी पवन, जारी पवन, सन।
เอาจริงๆ ขนาดเราไม่ได้เป็นคนทำคลิป แค่ดูวนไปก็ยังติดหูแล้ว เบื้องหลังมินคงจะซ้อมอยู่นาน แต่ก็คุ้มค่ากับความปังที่ได้มาค่ะ คนที่สอง สไป เอส พี ดี ดูเวอร์ชั่นผู้หญิงกันมาเยอะแล้ว เวอร์ชั่นผู้ชายก็มีนะ ทำถึงจนคนดูอึ้งตะลึงในความหล่อคมสไตล์อาลาดิน ไม่นึกเลยว่าสไปจะมาสายนี้กับเขาเหมือนกัน หล่อมาก หล่อจนกระพริบตาไม่ได้กันเลย
जारी पवन, सन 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 ननन जा जारी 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 पवन।
ใดๆ คือไม่ได้แต่งเหมือนอย่างเดียวนะ สไปซ์ยังร้องเพลงได้ด้วย ว่าแต่ เอฟ ซี ก็อดอยากรู้ไม่ได้จริงๆ ใครแต่งหน้าให้ ซี อี โอ โนหนึ่งกันล่ะคะเนี่ย คนที่หนึ่งไซล่ามิลเลอร์ คุณแม่ลูกสามคนสวยตัวแทนประเทศไทยสู่สายตาคนทั่วโลก สวยแบบคาดหวังไว้แล้วว่าจะต้องสวยแน่ๆ แต่พอทำคลิปออกมาคือสวยยิ่งขึ้นไปอีก ทั้งชุดสีแดงแรงฤทธิ์และชุดสีดำทรงพลัง ให้เต็มสิบไม่หักทั้งสองลุคเพราะทำมาโห้งเกิน แถมชาวเน็ตก็ยังบอกด้วยว่าดูไปดูมาไซล่าก็น่าขายเจ้าของเพลงไม่น้อยเลยนะคะเนี่ย